สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับคุณครูเปิ้ลค่ะ คุณครูกุ้ง คุณครูเอมมี่ค่ะ
แล้ววันนี้นะคะ คุณครูทั้ง3ท่านมีนิทานมาให้เด็กๆได้ชมเหมือนเดิมแล้วค่ะ
เด็กๆอย่าลืมตอบคำถามส่งคุณครูด้วยนะคะ
ค่ะ เชิญชมนิทานได้แล้วค่ะ นิทานเรื่องกระต่ายและเม่น กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีครอบครัวเม่นอาศัยอยู่ พ่อและแม่ต้องออกเดินทาง ทำให้พี่น้องฝาแฝดต้องอยู่ด้วยกันตามลำพัง วันหนึ่ง ทั้งสองพากันทำอาหาร ให้ตายเถอะ ซุปต้องใส่อะไรอีกเนี่ย พี่คุยกับน้อง ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ฉันทนไม่ไหวแล้ว ฉันจะออกไปเดินเล่นสักหน่อย ฉันหิวมาก เดี๋ยวฉันจะกลับมานะ เมื่อฉันกลับมานายต้องคิดออกว่าซุปต้องใส่อะไรบ้าง ฉันก็จำไม่ได้สูตรลับของแม่คืออะไรนะ นายน่าจะเก็บสูตรไว้นะ พี่ทำมันหายอ่ะ เฮ้อ คิดถึงแม่จังเลย น้องเม่นบอกกับพี่ชาย แล้วก็บอกว่าฉันไปแล้วนะ พี่บอกว่าเอาหัวผักกาดมาด้วยล่ะ จะได้ทำสลัด ขณะที่ไปสวนผักกาด มีกระต่ายอาศัยอยู่ สวัสดีครับ คุณกระต่าย กระต่ายบอกว่า ว่าไงเจ้าเตี้ย ฉันตลกมากเลยกับขาของนายอ่ะ เม่นเลยบอกว่า เอาละ พอได้แล้วเจ้าคนตัวใหญ่ ฉันไม่สามารถเตะนายได้ แต่ฉันสามารถชนะนายได้ในการแข่งวิ่ง เม่นบอกว่า ฉันจะกลับไปทานอาหารเที่ยงที่บ้าน แล้วมาแข่งกัน จากต้นไม้ต้นแรก ถึงต้นไม้ต้นสุดท้ายของสนามเลย กระต่ายบอกว่า อะไรนะ แล้วเม่นก็บอกว่า เดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงเจอกัน พอเม่นมาถึงบ้าน ก็เล่าเรื่องให้พี่ชายฝาแฝดของเขาฟังเกี่ยวกับกระต่าย พี่ชายก็ถามว่า แล้วนายจะชนะเขาได้ยังไง แล้วทั้งสองก็วางแผนร่วมกัน ครึ่งชั่วโมงผ่านไป เม่นและกระต่ายได้มาเจอกันที่ต้นไม้ โดยมีเสือเป็นกรรมการ เม่นบอกว่า นายมาตรงเวลาดีนี่ ฉันชอบ นายไปทางนั้น ฉันไปทางนี้ แล้วเสือบอกว่า ประจำที่เลย เตรียมตัว ระวัง 1 2 3 วิ่ง กระต่ายคิดในใจว่า จะชนะฉันได้เหรอ กระต่ายวิ่ง วิ่ง วิ่ง มาถึงต้นสุดท้าย ก็ตกใจ เมื่อมาเจอเม่นยืนรอ นายมาถึงแล้วเหรอ เป็นไปไม่ได้ นายวิ่งช้าลงในทุกๆครั้ง เป็นไปไม่ได้ วิ่งกลับไปอีกรอบ ฉันเห็นนายสองตัว นายเป็นฝาแฝดกันเหรอ เม่นบอก ใช่แล้ว กระต่ายบอกนี่มันโกงกันนี่ นายมีขาที่แข็งแรงและยาวกว่าทำให้นายวิ่งเร็ว พวกเราขอโทษ แล้วกระต่ายก็บอกว่า เดี๋ยวสิ เอากระหล่ำจากสวนของฉันเนี่ย ไปทานนะ อร่อยมากเลย เม่นบอกว่า โอ้ นี่คือสูตรลับของแม่ฉันเลย คิดออกแล้ว อร่อยมากเลยถ้านำไปใส่ซุป และทั้งสามตัวก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ นิทานสนุกไหมคะ
ค่ะเด็กๆ เมื่อชมนิทานกันจบแล้ว อย่าลืมส่งคำตอบมาให้คุณครูด้วยนะคะ เช่นเคยค่ะคำถามในวันนี้ ข้อ 1 นิทานในเรื่องนี้มีตัวละครกี่ตัวคะ
ค่ะ ข้อที่2นะคะ ตัวละครใดที่เป็นฝาแฝดกันคะ
ค่ะ และข้อที่3นะคะ เสือยื่นอะไรให้กับกระต่ายคะ อย่าลืมตอบคำถามมานะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ